คุณผู้ชมคะโครงการที่เตรียมจะใช้เงินมหาศาลด้วยเหตุผลที่ว่าประเทศไทยไม่มีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่มานานถึงสิบปีแล้วเป็นเหตุผลที่รัฐบาลเตรียมออกร่างพระราชบัญญัติไฟเขียวให้กระทรวงการคลังกู้เงินถึงสองล้านล้านบาทค่ะเพื่อนำไปลงทุนในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่แน่นอนนะคะเงินจำนวนมหาศาลแบบนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดคำถามตามมาว่าจะเป็นการสร้างหนี้สาธารณะให้ไทยเกินความจำเป็นหรือไม่พร้อมๆกับจะทำให้ไทยเสียวินัยทางการคลังหรือไม่และอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากรัฐสภาด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
จำนวนนี้กระทรวงการคลังจะกู้เงินผ่านการออกพระราชบัญญัติ สองล้านล้านบาท และอีกกว่า สองล้านล้าน จะกระจายผ่านการจัดทำงบประมาณประจำปี ซึ่งการกู้เงิน สองล้านล้าน จะนำมาลงทุนระบบขนส่งทางรางกว่าร้อยละแปดสิบ ภายใต้เป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงภูมิภาคและ Asean แต่หลายฝ่ายเกรงว่าจะทำให้หนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้น แม้รัฐบาลยืนยันว่าจะดูแลไม่ให้เสียวินัยทางการคลัง
กระทรวงคลังคำนวณมาเนี่ยคือเฉพาะโครงการสองล้านล้านเนี่ยจะสร้าง จี ดี พี ได้อย่างน้อยปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะอันนี้เฉพาะตัวโครงการนี้นะไม่ใช่ตัวอื่นนะคือสร้างการเพิ่ม จี ดี พี สร้างแรงงานอีกประมาณ ห้าแสน ตำแหน่งในเจ็ดปีนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ทุกคนเป็นห่วงคือเรื่องหนี้สาธารณะ ก็คงต้องกำหนดกรอบไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับก็เป็นทางวินัยทางการคลังนะฮะ
แม้รัฐบาลจะยืนยันว่าจะไม่ให้หนี้สาธารณะเกินกว่าร้อยละห้าสิบของ จี ดี พี หรือสูงสุดไม่เกินร้อยละหกสิบ ซึ่งขณะนี้หนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบ แต่นายคำนูนสิทธิสมาน สวสรรหาเห็นว่าทั้งหมดเป็นการคำนวณจากสถานการณ์ปัจจุบัน ยังไม่รวมงบประมาณในโครงการประชานิยมอื่นๆ รวมถึงโครงการรับจำนำข้าว นอกจากนี้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครั้งนี้ ส่วนใหญ่รัฐกู้เงินเป็นหลักจึงควรหารายได้เพิ่ม เพื่อไม่สร้างภาระทางการคลัง
เมื่อเราจะลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่เราต้องตั้งคำถามก็คือหนึ่งรายได้
ค่ะ
เราไม่มีทางที่จะมีรายได้อื่นแล้วเหรอนอกจากกู้
อืม
เอารายได้จากปิโตรเลียมเนี่ย
อืม
ทำได้ไหม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สองแล้วเราตั้งเป้าการวางแผนการจ่ายหนี้เงินกู้คืนไว้ได้อย่างไร
อืม
นะฮะสามแล้วในการตั้งเป้าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะฮะเราได้คำนวณถึงไอ้ความเสียหายหรือว่าผลขาดทุนที่จะต้องเกิดขึ้นจากนโยบายประชานิยมอื่นๆในรอบจากนี้ไปอีก สอง สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีเนี่ยนะฮะอย่างไรบ้าง
สอดคล้องกับนายธีรชัยภูวนาถนารานุบาล อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ที่เห็นว่าควรมีการประเมินหนี้สาธารณะ และภาระจากโครงการต่างๆ ให้ประชาชนได้รับทราบเป็นระยะ พร้อมยังเห็นว่าการที่รัฐบาลออกเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้ทำให้การตรวจสอบความคุ้มค่าโครงการและการป้องกันการทุจริตทำได้ยากแม้รัฐบาลจะนำสัญญาคุณธรรมซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลและเอกชนมานำร่องกำกับดูแล
ษณะอย่างนี้มันเป็นการลงทุนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเร่งด่วน นะฮะเราจำเป็นจะต้องทำภายในปีเดียวนะฮะสามารถดำเนินการโดยใช้กระบวนการงบประมาณปกติเนี่ยทยอยดำเนินการหลายๆปีได้เพราะฉะนั้นแนวนี้เนี่ยผมคิดว่า โดยโดยโดยหลักผมคิดว่าควรจะไปใช้กระบวนการกู้เนี่ยโดยผ่านกระบวนการงบประมาณเนี่ย เป็นหลักมากกว่ามากกว่าที่จะมาใช้การออกกฎหมายเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในรูปพระราชกำหนดหรือในรูปพระราชบัญญัติ
นายธีรชัยเห็นว่าในอนาคตควรมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อปิดช่องไม่ให้รัฐบาลออกกฎหมายเฉพาะในลักษณะของการออกพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดเพื่อกู้เงินมาใช้ในโครงการขนาดใหญ่ซึ่งเป็นการรวบรัดตัดตอนหลีกเลี่ยงการตรวจสอบในกระบวนการรัฐสภา